ที่ดอยเปเปอร์ มาพร้อมกับบรรยากาศทั้งหมอกทั้งฝน ใช่ ดูบรรยากาศหลังฝนตก หมอก หนามาก แรงมากทั้งลมทั้งหมอก ไอเป็นไอ นี่ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยแม่
ไม่ได้ถ่ายแค่นี้เหรอฮะสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ
อ๋อไม่ต้องเข้าไปลึกมากนะ
เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
คือวอดไว้ไหนเนี่ยคอแดงเนี่ยหน้าย่นไม่ไม่คนที่สองบังอยู่
บอกให้ผู้ใหญ่เข้าแถวแถวหนึ่งเด็กอ่าเด็กอยู่ตามเด็กผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ผมก็พูดไม่เป็นนะครับ
เส้นนั้นอ่ะดูหน่อยเขาดูดูหน่อยเขาแล้วเรื่องแบบ
เดียวอ่ะ อืม
เอาตัวเราจะแจกตรงนู้นเหรอ
จัดเรียงแพ็คของ
ตากล้องไปหลับแล้วโว้ยอ๋ออยู่เว้ย
เฮ้ย เอา
เฮ้ยพี่กุ้งว่าพอแล้วนะกุ้งนั่นน่ะเยอะแล้วฮะไม่แค่นั้นพอไหมมีอีกถุงนึงอ่ะ เท่ากับสี่ถุงอะได้ไหมอ่ะ เออ ถ้าสี่ถุงอะได้
หันมามองก่อน พอไหม
โอ้ไก่ด้วย
หมดแล้วปลากระป๋อง
ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ลงคงไว้ได้ทั้งมวลมาที่ไทยรักสงบลบไม่ขาดลาจะให้ไทยลงทีจะ
เฮ้ย
อ่ะฟุตบอลเล่นด้วยกันนะ
เฮ้ยนมไอ้นมนี่ผู้ชาย
ผู้ชาย
ใช่ไอ้นมไอ้นมผู้ชายดูเลยมองเลยเฮ้ยนมไปครับ เนี่ยเนี่ยเอาได้เลย
ไม่ทันแล้ว
บ๊ายบายปีหน้าเจอกันนะ
มื้อเที่ยงจบจบมื้อเที่ยง
เดิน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 
อ่ะเดี๋ยวมาปั้นหนึ่ง
ออกไม่ไหนวะ ไม่รู้แล้ว
แม่ระวังลืมกล่องแว่นนะ เมื่อกี้มีแสงส้มๆ ตอนนี้ไปหมดละ มีทะเลหมอกไกล
นี่มันลงลงเหลี่ยมนี่ไม่ได้
ก็ดีนะ
ถ้าลงเหลี่ยมนี่มามันลงนี่ก่อน
ๆวางผัด
หักมาเนี่ย
คือถ้าผมถ้าผมเข้าเหลี่ยมนี้ได้แล้วผมลงเนี่ยก็ได้
คอมเลยได้ไหมครับ
อ่าคอมเนี่ยแต่ที่เผอิญจังหวะรถมา
อ๋อลงมาแทรกพอดี
ถอยหลังก่อนนะ
ถอยหลังเอาอะไร
แล้วก็ลงลายเนี้ย
เอาอะไรดันหน้าไว้ก่อน
นี่ไงมาวิ่งเส้นนี้เลยนี่
ถอยหลังก่อนแล้วก็ลงลาย
ดังไหมเฮ้ยบอกความจริงก็ได้นะเว้ยเดี๋ยวว่างก่อนหมดแรง
ได้ถูกไหม
ไว้บนไว้ละ
ไว้บนดีกว่า
พี่หนูดูดูข้างซ้ายหน่อย
ชิดมาชิดมาซ้ายนี่นะซ้ายชิดชิดชิดรถไป
ไม่ไม่ไม่เดินเหมือนเดิม
ตรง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 
ล้อขวา ล้อขวา
อ่า
อย่างนั้นแหละค่อยๆปล่อย
อ่าฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตรงไปตรงไปตรงไปตรงครับตรงตรงอันนี้ไว้อันนี้ไว้โอเคกุ้งหนีกุ้งหนี
โอเค
เบาเบา
โอเค ขึ้นลายแล้ว
เยรอด
พี่หนูเมียไปขึ้นตรงนู้นนะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้มานี่เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊พระเจ๊พระ
โอ้เจ๊พาเจ๊พา
เออหน้าจะตายตลอดไม่มียิ้มนี่
คนนี้เองเออ
เอาเอา
ไหนมาดิ หน้าเหมือนพี่กุ้งเลยนะ เป็นลูกที่พัดข้างด้วย มันลูกเก่าเมื่อปีกายเนี่ยนะ
ไม่เคยยิ้มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะอ่าเข้าแถว
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
แถวแถว
ถุงไว้ก่อนไว้ใส่ขนม
อ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวกำลังจะแจกจ้ะเอาอะไรคนละถุงนะคนละถุงอ่าแจกไปข้างหลังคนละถุง หยิบไปให้เพื่อนคนละถุงด้วย เออ
เดี๋ยวเนี่ยหมดแล้วเนี่ยเอาละครับแจกแจกให้เด็กๆก่อน
จ้าเอ๋
ผู้หญิงก่อนอ่าสาวใหญ่สาวใหญ่อ๋อดีงามเนี่ยเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ทำรถหน่อยทำรถหน่อย
เออ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เออยิ้มหน่อยอันนี้เอา 啊啊，就这样，阿飞，阿飞阿飞，啊，没有干这个对啊，对，你那个评价上来了没有？就把要。
ใครใส่เสื้อเราเนี่ย
啊，
เอาเสื้อคนเท่า
啊，
เอา
เอามือ
ไม่ได้เสื้อหนาวเอามา
นู่นป้าข้างหลังป้าไป
นี่นี่นี่
เอาป่ะไอ้เอาป่ะ
เราเราใช่แค่เราหนาวอีก
เป็นยังไงวะ
ก็มันใส่อย่างนั้นแหละ
มาเฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
มีแล้วเสื้อกันหนาวอ่ะ
เนาะเด็กผู้หญิงข้างหลัง
เอาเสื้อกันหนาวอีก
เอาเอา
เออ。